ครูคะทำไมกบถึงบินได้เหรอคะ
ไม่รู้อะทำไมมันถึงบินได้ล่ะ
เพราะกบมันกินยาวิเศษเข้าไปไงคะ
ไร้สาระพวกเธอน่ะ
ครูคะทำไมงูถึงบินได้เหรอคะ
เพราะมันกินยาวิเศษเข้าไปใช่ไหมล่ะ
ผิดค่ะเพราะงูมันกินกบเข้าไปไงคะ
เจอมากเลย
ครูคะทำไมอินทรีถึงบินได้เหรอคะ
เพราะมันกินงูเข้าไปหรือเปล่า
ครูจะบ้าหรือเปล่า อินทรีไม่ต้องกินอะไรมันก็บินได้อยู่แล้วค่ะ
หมดหรือยังคำถามเนี่ยคุณทานข้าวเที่ยงเสร็จเดี๋ยวคุณจะแปรงฟันแล้วเนี่ย
ขออีกหนึ่งคำถามค่ะ
เอาว่ามา
ครูใช้ยาสีฟันอะไรทำไมฟันขาวจังคะ
ครูก็ใช้ยาสีฟัน Wonder Smile ไง ตัวนี้นะ ช่วยทำให้ฟันของเราขาวขึ้น ลดกลิ่นปาก ลดการสะสมของแบคทีเรีย แล้วก็ลดการเสียวฟันด้วย ช่วยดีท็อกซ์ช่องปากของเรา ช่วยป้องกันฟันผุได้ด้วยนะ เดี๋ยวครูแปรงก่อน เดี๋ยวครูแปรงก่อน
ครูคะหนูขอนะคะ
เดี๋ยว เอาไปแค่ยาสีฟันก็พอลูกเอาแปรงสีฟันครูคืนมา